จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงทรงเป็นประธานเปิดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ องค์กรเครือข่ายทางพระพุทธศาสนา องค์กรภาครัฐและเอกชนร่วมกันจัดขึ้น เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ในโอกาสที่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบห้า พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงอุปถัมภ์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ในการนี้พระราชทานเสาเสมาธรรมจักรแก่ผู้ทำคุณประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพระราชทานโล่รางวัลเกียรติบัตรและของที่ระลึกแก่ผู้ชนะการประกวดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และผู้สนับสนุนกองทุนศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา โดยจัดกิจกรรมให้พุทธศาสนิกชนได้ปฏิบัติตนตามวิถีแห่งชาวพุทธอย่างแท้จริง มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากพระบรมมหาราชวัง มาประดิษฐานในบุษบกกลางมณฑลพิธีท้องสนามหลวง เพื่อให้เวียนเทียนรอบพระบรมสารีริกธาตุถวายเป็นพุทธบูชา นิทรรศการสังเวชนียสถาน สี่ ตำบลจำลอง การสาธยายธรรม การประกวดวาดภาพ การแสดงทางวัฒนธรรมของนักเรียน การสวดมนต์เสริมบารมีประจำวันเกิด ผู้สนใจเข้าร่วมงานได้ถึงวันที่ สี่ มิถุนายนศกนี้
สองก็คืออยากให้คุณโยมทั้งหลาย ได้ปฏิบัติธรรม